ลักษณะของต้นกะตังใบ ต้นกะตังใบจัดเป็นพรรณไม้พุ่มขนาดย่อม หรือไม้ต้นขนาดเล็ก มีความสูงได้ประมาณ 1-3 เมตร แตกกิ่งก้านตั้งแต่โคนต้น ลำต้นค่อนข้างเกลี้ยง หรือปกคลุมด้วยขนสั้นๆ ต้นฉ่ำน้ำ ตามต้นและตามกิ่งอ่อนมีขนขึ้นปกคลุม ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและแยกหน่อ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย ชอบแสงแดดรำไร ใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยมักจะพบขึ้นตามป่าดิบ ป่าผลัดใบและตามป่าเต็งรัง ใบกระตังใบ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคี่ ออกเรียงสลับ ใบย่อยมีประมาณ 3-7 ใบ ออกเป็นคู่ตรงข้าม ลักษณะใบย่อยเป็นรูปรียาว รูปไข่ รูปขอบขนาน หรือรูปใบห่อแกมรี ปลายใบแหลมถึงเรียวแหลม โคนใบแหลมเล็กน้อย มน หรือเว้าเล็กน้อย ส่วนขอบใบจักเป็นซี่ฟัน แผ่นใบเกลี้ยงหรือมีขนเล็กน้อย เนื้อใบหนาปานกลาง ดอกกระตังใบดอกออกดอกเป็นช่อใหญ่ตั้งขึ้น ยาวประมาณ 10-25 เซน โดยจะออกตามซอกใบหรือตรงเรือนยอดของกิ่ง ก้านชูช่อดอกยาว แต่ละช่อดอกมีดอกย่อยจำนวนมาก ดอกย่อยมีขนาดเล็ก เป็นสีขาวอมเขียว ขาวอมเหลือง หรือสีเขียวอ่อน ดอกตูมเป็นรูปทรงกลมสีแดงเข้ม เมื่อดอกบานจะเปลี่ยนเป็นสีขาว ผลกระตังใบ ผลมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมๆ หรือกลมแบน ด้านบนแบน ผลอ่อนเป็นสีเขียว เมื่อแก่จัดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มจนถึงสีดำ ผิวผลบางมีเนื้อนุ่มภายในมีเมล็ดลักษณะเป็นรูปไข่ สำหรับสรรพคุณของต้นกะตังใบ ต้นกะตังใบ ใช้รากที่มีรสเย็นเมาเบื่อเป็นยาเย็น ตามตำรายาไทยจะใช้เป็นยาขับเหงื่อ ระงับความร้อนแก้ไข้ แก้ไข้รากสาดแก้อาการกระหายน้ำ รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องร่วง และแก้บิด รากถ้านำมาฝนกับเหล้าขาวใช้ทารักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ใบนำมาย่างไฟให้เกรียมใช้เป็นยาพอกศีรษะแก้วิงเวียนมึนงง ใบใช้ตำพอกเป็นยาแก้อาการคันหรือผื่นคันตามผิวหนัง ใบใช้ต้มอาบช่วยบำรุงร่างกายให้สมบูรณ์ ทั้งต้นใช้ผสมกับสมุนไพรอื่น ต้มน้ำดื่มเป็นยารักษามะเร็งเต้านม น้ำยางจากใบอ่อนใช้กินเป็นยาช่วยย่อย รากและลำต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปัสสาวะขัด และรักษาโรคนิ่วครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ